สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของโรงเรียนสารสาสน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ๊ะ ดิฉันออกเสียงผิดใช่ไหมคะเนี่ยสารสาสน์เนี่ยไม่ใช่เนาะ โรงเรียนเขาชื่อสารสาสน์นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนที่เป็น คดีความขึ้นมานี้นะคะ ก็คือโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งสารสาสน์นี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายโรงเรียนนะ ตอนนี้เนี่ยมามีข่าวดังที่โรงเรียนนี้เพราะเหตุว่า ครูระดับอนุบาลหรือว่าพี่เลี้ยงเด็กนะคะ จริงๆแล้วก็คือพี่เลี้ยงเด็กนะ หรือก็คือรวมความแล้วก็มีทั้งครูแล้วก็มีทั้งพี่เลี้ยงนะคะ กระทำการ โหดร้ายกับเด็กนะ กระทำการทุบตี ทึ้งนะคะ มีการเอา ยาอมยาดมยาหม่องป้ายตาเด็กนะคะมีการถอดเสื้อผ้าหลังจากที่ เด็กฉี่ราดนะคะแทนที่จะนำไปล้างในห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก็ไม่ทำเช่นนั้นก็ มีการเหมือนกับอนาจารเด็กนะคะ แล้วก็มีการจิกการทึ้งการลากการตีการนำถุงดำอะนะคะถุงขยะเนี่ยมาครอบเด็กนะคะ โดยที่ว่า จากหลายๆครูนะคะหรือหลายๆพี่เลี้ยงนะคะกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยจากการดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะซึ่งโรงเรียนก็เพิ่งติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะแล้วก็โป๊ะเชะขึ้นมาทันทีเนี่ยก็กลายเป็นว่าพบว่ามีทั้งหมด58ครั้งหรือ50กว่าครั้งนะคะผู้ปกครองแจ้งความแล้วก็มีรวบรวมได้32รายโดยมีคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะตามที่เขามาแจ้งความแล้วเนี่ย13คนนะคะแล้วก็ตำรวจก็ได้ มีหมายเรียกไปแล้วนะก็มาพบแล้ว3คนแล้วก็ที่เหลือ ก็ดำเนินการต่อไปนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะพูดคุยในเรื่องของโรงเรียนนี้นะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนเอกชนนะ จากการที่เจ้าของโรงเรียน นะคะที่เขาเรียกตัวเขาเองว่าเป็นอาจารย์เนี่ยนะคะ ที่จริงแล้วเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ได้มีใบประกอบวิชาชีพครูอะไรหรอกนะคะเพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาเลยในโรงเรียนนี้เนี่ยนะคะว่าจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู ซึ่งเมื่อ ทางคุรุสภาตรวจสอบแล้วนะคะกลายเป็นว่าในจำนวน ครู อะไรทั้งหลายแหล่ในโรงเรียนนี้เนี่ยนะคะ400คนเนี่ยมีใบประกอบวิชาชีพแค่90กว่าคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นไอ้300คนประมาณนั้นน่ะไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีใบประกอบวิชาชีพที่บ่งบอกในเรื่องของความเป็นครูนะคะซึ่งตรงนี้ก็ผิดเต็มประตูนะคะแต่จะว่าไปจริงๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะผิดเนี่ยนะคะสถานศึกษาผิด คนที่มาสมัครทำงานเป็นครูไม่เป็นครูเนี่ยก็ตามนะคะแต่เมื่อไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูตาม กฎหมายนะคะคุรุสภากำหนดไว้เนี่ยก็จะต้องมีโทษจำคุก3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพรบสภา ครูและก็บุคลากรทางการศึกษาในปี 2546 นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็คือครูทุกคนนะคะ จะต้องได้รับการตรวจสอบนะคะตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทางคุรุสภาเองหรือทางหน่วยงานของรัฐเองเนี่ยก็ไม่ทราบว่าไปทำอะไรนะคะไม่เคยตรวจสอบอะไรนะจริงๆแล้วก็คือปล่อยโรงเรียนเอกชนเนี่ยให้ทำ หาเงินนะจะว่าไปแล้วเนี่ยให้ทำเปิดโรงเรียนขึ้นมาแล้วก็หาเงินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบจนมามีเรื่องพวกนี้ถึงเข้าไปตรวจสอบดังนั้นเราจะเห็นว่าหน่วยงานของรัฐเองก็มีความหย่อนยานนะคะทางโรงเรียนสารสาสน์เององค์กรทั้งหมดซึ่งมีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด45โรงเนี่ยนะคะแล้วก็มาเกิดเหตุที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นี่นะคะก็เป็นเหมือนกับว่า เป็นครั้งแรกที่ทำให้โรงเรียนสารสาสน์นั้นนะมีชื่อเสียงดังขึ้นมาในทางไม่ดีนะคะในขณะเดียวกัน เจ้าของซึ่งเป็น คุยว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูมา นมนานมากาเลเนี่ยที่จริงก็จบแค่ปริญญาตรีนะคะแล้วก็เรื้อรัง จะว่าไปจริงๆก็เหมือนกับว่าทำในเรื่องของการสร้างโรงเรียนหรือว่าการขยายโรงเรียนเนี่ยในเรื่องของปริมาณมากกว่าคุณภาพ แล้วก็เห็นว่าพอทำแล้วได้เงินดีก็เลยขยายขึ้นไปใหญ่ ในขณะเดียวกันก็จ้างคนที่ไม่มีคุณสมบัตินะคะไม่มีวุฒิไม่ได้รับการอบรมนะคะเอาหน้าตาเป็นหลัก เอาเป็นพวกที่ว่า ไม่มีกลิ่นปากนะฮะแต่ตัวเองปากไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่า คนที่มาทำงานที่นี่เนี่ยนะคะ ไม่มีคุณภาพนะและไม่ใช่แต่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นี้เท่านั้นนะคะรัฐบาลเองหรือหน่วยงานเองก็ควรจะตรวจสอบไปทั้งหมดแหละนะคะไม่ใช่ที่นี่แห่งเดียวนะที่นี่อาจจะเป็นจุดที่ผู้ปกครองก็ดีนะคะในเมื่อเห็นความผิดปกติของลูกหลานแล้วก็สงสัยแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุใดนะคะแล้วก็โป๊ะเชะขึ้นมานะแต่ถามว่าที่อื่นนะยังไม่มีอะไรกันเกิดขึ้นใช่ไหมนะคะยังไม่มีใครสงสัยยังรู้สึกดีกันอยู่อย่างนั้นใช่ไหมนะคะตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะหรืออย่างทางคุรุสภาเองหรือหน่วยงานในเรื่องของการศึกษาเอกชนเอง ได้เคยใส่ใจสนใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะในเมื่อตัวเององค์กรของตัวเองหน่วยงานของตัวเองมีบทบาทมีหน้าที่ที่จะต้องมาทำอะไรพวกนี้ ตัวเองได้ทำอะไรไปขนาดไหนนะคะไม่ใช่ให้พวกที่ มาตั้งโรงเรียนหากินนะคะแล้วก็ได้ผลประโยชน์มีความร่ำรวยปีปีหนึ่งนี่รวยเป็นพันล้านนะคะแต่ว่าคุณภาพการศึกษาไม่มีนะคะผู้ปกครองเองก็เหมือนกันนะคะการที่ออกมาสนใจใส่ใจในเรื่องพวกนี้ก็ดีแล้วนะคะไม่ใช่ว่าได้แต่เสียเงินแล้วก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มที่ลูกตัวเองได้เรียน2ภาษาเป็นไบลิงกัลแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะสนใจแต่ที่ว่าลูกฟุตฟิตฟอร์ไฟแต่ว่าไม่ได้สนใจว่าอาการของลูกนั้นเป็นอย่างไรลูกตัวเองมีความสุขไหมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในการศึกษาของเด็กเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่แรกเริ่มนะคะหรือว่าเด็กเตรียมอนุบาลหรือเด็กอนุบาลเนี่ยจุดสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ เรื่องทางวิชาการนะคะจุดสำคัญมันอยู่ที่พัฒนาการจุดสำคัญมันอยู่ที่ การดูแลให้เกิดความรู้สึกมีความสุข การดูแลให้เด็กนั้นไปในแนวทางที่เป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กที่แจ่มใส นะเป็นเด็กที่ มีความสุขกับชีวิตนะคะส่วนในเรื่องของการพัฒนาทักษะอะไรต่างๆนั้นมันก็จำเป็นแต่เพราะเหตุว่าบางครั้งเนี่ยผู้ปกครองก็ไปสนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษหรือว่าสติปัญญามากมายนะคะอยากให้ลูกเนี่ยฟุตฟิตฟอร์ไฟได้อยากให้ลูกดูเหมือนพูดเหมือนเก่งเหมือนทำอะไรทางภาษาได้เนี่ยก็เลยกลายเป็นจุดขายของไอ้เจ้าโรงเรียนพวกนี้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพอแค่ว่ามีสองภาษาแล้วก็มีครูฝรั่งมาสอนแต่ถามว่าครูฝรั่งเป็นยังไงครูฝรั่งก็เอาจากคนที่แค่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็มาสอนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็มีนะคะฝรั่งที่เขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหรือประเทศในเอเชียแล้วเขาก็เข้ามาสอนหนังสือเนี่ยนะสอนภาษาอังกฤษให้เด็กเนี่ยนะคะก็มีแต่ว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้อยู่ๆเข้ามาสอนได้นะคะต้องมีการอบรมนะคะต้องมีใบอนุญาตถึงจะได้ไม่ใช่ทำแบบในกรณีของโรงเรียนสารสาสน์แห่งนี้ซึ่งไปจ้างครูฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นคนเหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะแล้วก็เอามาทำงานเป็นการผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเมื่อทำตรงนี้ผิดกฎหมายได้ตรงอื่นๆก็ผิดกฎหมายเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบให้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโรงเรียนสารสาสน์เนี่ยนะคะเหตุที่เกิดขึ้นนี้ก็นับว่า เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองทั้งหลายควรจะสนใจใส่ใจนะคะไม่ใช่ว่าในโรงเรียนนี้เท่านั้นแต่ในโรงเรียนทุกแห่งที่ลูกของตัวเองไปเรียนนะคะและก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นโรงเรียน เอกชนเท่านั้นโรงเรียนรัฐบาลเองก็เหมือนกันนะคะไม่ใช่แปลว่าลูกของเราไปอยู่ในโรงเรียนรัฐบาลแล้วผู้ปกครองจะไม่มีส่วนไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไรเลยนะในการที่จะมาช่วยพัฒนาเด็กหรือพัฒนาโรงเรียนไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะที่จริงแล้วก็คือผู้ปกครองเองก็มีส่วนพัฒนาด้วยเช่นกัน ดังนั้นกรณีของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นี้นะคะดิฉันก็หวังว่าจะเป็นบทเรียนนะคะแล้วก็จะเป็น case study นะคะ เป็นตัวอย่างสำหรับ ทั้งผู้บริหารทั้งหน่วยงานองค์กรของรัฐบาลนะคะแล้วก็ผู้ปกครองเองในการที่จะดูแลแล้วก็ สนใจใส่ใจนะคะในเรื่องของการศึกษาของบุตรหลานนะคะหรือว่าในหน่วยงานนี้ก็คือสนใจใส่ใจในเรื่องของ คุณภาพของสถานศึกษาหรือว่าการสอดส่องดูแลให้เป็นไปตามกฎระเบียบมากขึ้นนะคะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยอย่างที่เป็นอยู่นี้คือถ้าเกิดไม่มีกรณีของครูจุ๋มขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าเรื่องพวกนี้ก็คงไม่แดงออกมานะคะไม่มีการโป๊ะแตกออกมาเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าสังคมเองและผู้ปกครองเองหน่วยงานเอง ตัวของรัฐบาลเองนะคะ ก็คงจะหันมากำกับดูแลในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ